สวัสดีครับ คลิปนี้พามาเปลี่ยนแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กนะครับของ Lenovo นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Lenovo Y520 นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ gaming นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับที่กดมาได้นะครับ จากแอปแอปหนึ่งนะครับ แอปซื้อของออนไลน์แอปหนึ่งนะครับ เรามาลองเปลี่ยนกันเลยครับ แกะน็อตออกนะครับ เพื่อทำการเปิดฝาหลังนะครับ ให้เห็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะอยู่ภายในนะครับ มีน็อตยึดอีกข้างในอีก 3 ตัวนะครับ แล้วก็ไขน็อตออกนะครับ จากนั้นเราก็ยกแบตเตอรี่ออกได้เลยนะครับอ๋อลืมนะครับ มันจะมีสายแพนะครับ ยึดเข้ากับบอร์ดอยู่นะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวใหม่เข้าไปแทนที่ได้เลยนะครับดูนะครับ เปรียบเทียบนะครับ ของใหม่กับของเก่านะครับ ของเก่าเริ่มบวมนะครับ เริ่มบวมแล้วนะครับตัวนี้เป็นของใหม่นะครับที่สั่งมาได้นะครับแล้วก็เสียบสายแพเข้าไปกับบอร์ดเลยนะครับทำการเสียบสายแพเข้าไปให้แน่นนะครับ จากนั้นก็จัดวางรูปแบบนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ วางเข้าไปดีๆ แล้วก็ทำการยึดน็อตนะครับ ยึดน็อตให้แน่นนะครับ เพื่อไม่ให้แบตเตอรี่เราเคลื่อนนะครับ ยึดน็อตให้แน่นเลยนะครับ ยึดให้ครบทั้ง 3 ตัวนะครับเช็คอีกทีนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำเคสด้านหลังนะครับ หรือว่าฝาหลังนะครับ ประกบนะครับ ประกบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ประกอบเข้าไปนะครับ ไขน็อตให้ครบทุกจุดนะครับน็อตก็จะเยอะๆหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเรามาทดลองนะครับว่ามันจะชาร์จแบตเข้าหรือเปล่านะครับ แล้วแบตเตอรี่ที่อยู่ที่เขาให้มานะครับ มีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ว่ามันจะชาร์จเข้าและใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ อันนี้ไฟเข้าปกตินะครับ ไฟเข้าแบตเตอรี่ปกตินะครับลองเปิดเครื่องดูนะครับ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ gaming นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ และแบตเตอรี่มันเสื่อมนะครับ ก็เลย ลองซื้อมาเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้มันได้นานขึ้นนะครับ เขาให้มา 56% นะครับ แบตเตอรี่ที่เขาให้มาคือ 56% นะครับ เมื่อกี้ชาร์จแป๊บเดียวนะครับ ขึ้นแล้ว 1% นะครับ ถือว่าชาร์จได้ปกตินะครับ เข้าได้ปกตินะครับ ชาร์จไปนะครับ เรามาลองถอดดูนะครับ ปกติเครื่องนี้ถอดแบตแล้วจะดับเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับไม่ดับครับ แบตเตอรี่ระดับแบตเตอรี่ยังคงที่นะครับ ไม่ลดนะครับ ถือว่าเป็นอันใช้ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ